สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ พื้นที่ทำเลดีค่ะ ด้านหน้าแปลงติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นถนนลาดยางค่ะ หน้าแปลงที่ดินเลยทีเดียวนะคะ รั้วรอบขอบชิดพื้นที่กว้างค่ะ บ้านสวยๆหลังโตๆค่ะทุกท่าน อยู่บนพื้นที่ 1 ไร่ 2 งาน 18 ตารางวานะคะ ราคาบ้านและที่ดินแปลงนี้ค่ะ 20 ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ อยู่ที่ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีบ้านหลังใหญ่ขนาด 6 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ พร้อมห้องโถงรับแขกกว้างๆนะคะ และมีห้องครัวฝรั่งด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ด้านนอกยังมีเรือนหลังเล็กนะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีครัวไทยและโรงจอดรถนะคะ พื้นที่กว้างขวางมีพื้นที่ใช้สอยมากมายค่ะทุกท่าน ครอบครัวใหญ่สามารถอยู่อาศัยกันได้สบายนะคะ เจ้าของแถมเฟอร์นิเจอร์และแอร์ให้ด้วยค่ะ ตัวบ้านอายุเพียง 4 ปีเท่านั้นนะคะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามพร้อมอยู่อาศัยได้เลยทีเดียวนะคะ ทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งด้านนอกมีพื้นที่ที่จัดสวนหย่อมหน้าบ้านเพื่อสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นด้วยนะคะทุกท่าน สนใจบ้านและที่ดินแปลงนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ JK โนขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกัน